สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับเขยไทยสะใภ้อิสาน มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จะว่าอีหยังนี่ แกงไก่บ้านใส่ผักชีลาวพี่น้อง โอ้ย หอมๆ เลย เพิ่นน่ะ ผักชีลาวหอมๆ มีแจ่วมาจ้ำนำ แจ่วปลาแดกปลาขี้เดือด แซ่บๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวของเฮา ซื้อมาข้าวเหนียว เดี๋ยวก่อนเฮาสิไปโซ้ยกัน สิโซ้ยสิลงมือกันพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เขยไทยสะใภ้อีสานเด้อครับเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ มา มา บัดนี้บ่ต้องเว้าหลาย อย่าห่าง มาโซ้ยไปนำกันพี่น้อง คำแรก มีคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ โอ้โห จักหน่อยนะ จ้ำปลาแดกแซ่บๆ เอาก็ติดมือซะละ คักขนาดพี่น้อง คนอีสานเนาะ ขาดบ่ได้ก็แม่นข้าวเหนียวแหละพี่น้อง <laughs> แม่นว่าเป็นคือกันกับผมบ่ กินข้าวเจ้าแล้วบ่ค่อยอุ่นท้องปานใด กินข้าวเหนียวนี่ อยู่ปัก มีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นั่งกินอยู่หลังจอบหม่องทำงาน ก็สิมีการเคาะเหล็กเคาะไม้เคาะหยังไปแหน่จักหน่อย <laughs> มันอย่าว่ากันเด้อ คุยปลาแดกกันเนาะ ช่วงนี้คือสิซุ่มเย็นกันเนาะพี่น้องเนาะ คือสิซุ่มเย็นกัน ฝนตกคือทั่วประเทศเลย พายุเข้า วิธีการสังเกตผู้ใดเป็นคนอีสานเบิ่งง่ายๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวติดมือ เขาเจ้าติดจั่งซี้ <laughs> มันติดนิสัยมาแต่น้อยๆ ถ้าข้าวเหนียวติดมือเขาเจ้าสิเห็นมือไง คันเห็นก็แสดงว่าคนนั้นแหละเป็นคนอีสาน <laughs> 100 เปอร์เซ็นต์ ฟันธง ติดมือดีครับพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเลย นั่งกินอยู่หลังช็อป วิวธรรมชาติก็งามๆ พี่น้อง เมือง กล้องให้เบิ่งเลย เอา บัดทีนี้ผมสิขอตัวลาพี่ลาน้องกินข้าวก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้า คลิปหน้าสิเป็นเมนูอีหยัง พ่อแม่พี่น้องก็จั่งค่อยติดตามรับชมกันเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอลาตัวไปก่อน ลาพี่ลาน้องไปก่อน ก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ